สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋านะคะภัทราพรตันติวัฒนะเป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะอิ๋วนะคะลลิตาวิขิตมาสกุลเป็นนิสิตคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่3ค่ะ
พี่อิ๋วพอดีเนี่ยอิ๋วจ๋าอยู่วิศวะใช่ปะไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแต่ว่าได้ยินมาแว่วๆว่าแบบ BBA จะมีละครเหรอคะ
ใช่
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วอะ
ครั้งที่ 7แล้ว
เฮ้ยทำมาหลายครั้งแล้วนี่เราเป็นไงชื่อเรื่องว่าอะไรอะ
ใช่ ชื่อเรื่อง Next Station
อุ้ยอยากดูมากเลยแล้วละครนี้เป็นยังไงบ้างคะอยากให้พี่อิ๋วลองเล่าให้ฟังหน่อย
เนี่ยละครของ BBA ครั้งนี้นะคะ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ BBA อยู่
อืม ยังไงอะเล่นสดเหรอ
คือ ทุกอย่างคือเล่นสดเล่นดนตรีสดแสดงสด
เฮ้ย
ร้องสดทุกอย่างเลย
เฮ้ย เฮ้ย อย่างเงี้ยต้องดูแล้วแหละ
ใช่
เราอยากรู้มากเลยว่ารายได้ที่ได้จากการทำละครเนี่ยค่ะ ไปไหนบ้าง
รายได้ทั้งที่ส่วนหนึ่งที่ได้จากการซื้อตั๋วไปดูละคร BBA นะคะ ก็จะนำไปช่วยเหลือค่ายอาสาพัฒนาชนบทด้วยแหละ
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ เนี่ยก็เนี่ยเรียกได้ว่าได้ทั้งความบันเทิงแล้วก็ยังได้บุญด้วยนะ
ได้บุญด้วยเฮ้ย ดีมากเลยอะสำหรับคนที่ชอบทำบุญหรือว่าแล้วก็ชอบดูละครด้วยก็เหมาะมากๆเลยนะคะที่จะมาดูละครเรื่องนี้
ใช่ ค่ะ ใช่
ละคร BBA จุฬาครั้งที่ 7ชื่อเรื่องอีกทีค่ะ
Next Station ค่ะ
โอ้ยอยากดูเลยอ่ะเฮ้ยพี่อยู่แล้วขอทราบเนื้อเรื่องนิดนึงอยากรู้นิดนึงว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรบ้างเผื่อแบบคนที่แบบ เออไม่มีครูเลยอ่ะอยากจะนิดนึงว่าเกี่ยวกับอะไร
เนี่ยน้องจ๋าต้องระวังช่องว่างระหว่างอดีตกับปัจจุบันด้วยนะ
ทำไมอ่ะพี่อิ๋ว
เพราะว่ามันคือ next station ไง
โหมันจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับมิติของเวลาอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่
โห Interstellar ก็มาเนาะ
อืม
พี่อิ๋วคะแล้วเนี่ยละครจัดแสดงที่ไหนอะยังไม่รู้เลยอ่ะ
ละครปีนี้นะจะจัดแสดงที่ตึกมหิตลาธิเบศรคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีแหละ
อืมตึกที่เขาเรียกกันตึกสั้นๆตึกมหิตตึกมหิตอะไรอย่างงี้อืมค่ะแล้วอย่างนี้มีรอบการแสดงเมื่อไหร่อะไรยังไงวันที่เท่าไหร่อะพี่อิ๋ว
ตึกมหิตใช่ มี2วันนะ มีรอบการแสดงวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่4แล้วก็5 เมษายนนี้แล้ว
เฮ้ย ใกล้แล้วนี่
ใช่ แล้วก็แต่ละวันเนี่ยจะมี2รอบ
เฮ้ยใกล้แล้ว
มีรอบบ่าย2แล้วก็รอบ1ทุ่ม
โหยอย่างงี้ใครที่ไม่ว่างกลางวันก็มากลางคืนได้ใครที่ไม่ว่างกลางคืนก็มากลางวันได้เหมือนกัน
ใช่ แน่นอน
อย่างนี้จ๋าถ้าแบบเนี่ยเริ่มอยากดูแล้วยังไงก็ต้องมาดูให้ได้ละซื้อตั๋วทางไหนดีอะคะพี่อิ๋ว
ซื้อตั๋วได้จาก www.lakornbbachula.com
อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
www.lakornbbachula.com
อืม www.lakornbbachula.com นะคะ
bbachula.com ใช่
พี่อิ๋วคะแล้วอยากจ๋าเนี่ยอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่บ้างเผื่อแบบแพงไปไม่อยากดูอะไรเงี้ยเออ
โอ้ยไม่แพงเลย มี2ราคาด้วยกันก็คือบัตรราคา260บาท แล้วก็ 240บาท
อืม โอ้ยไม่แพงเลยเหมือนเราไปดูหนัง่ในพารากอนอะไรอย่างงี้ถูกกว่าด้วยเออ
ใช ใช่ถูกกว่าด้วยซ้ำ
ใช่
ได้บุญด้วยนะ
โอ้ย ดีมากเลยนะคะดูหนังพารากอนไม่ได้บุญแต่ดูหนัง
ใช
BBA ได้บุญ่นะอืมถ้าเกิดจ๋าอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมอะค่ะพี่อิ๋วดูได้ทางช่องทางไหนบ้าง
โอ้ยมีหลายช่องทางเลย มีทั้ง Instagram Twitter แล้ว แล้วก็ Facebook
Instagram ชื่ออะไรคะชอบเรื่อง Instagram มากเลย
ทุกช่องทางนี่คือละคร BBA จุฬาหมดเลย
แล้ว Facebook ก็ละคร BBA จุฬา
ละคร BBA จุฬา
Twitter ละคร BBA จุฬา
ก็ละคร BBA จุฬาใช่
Instagram ก็ละคร BBA จุฬา
ละคร BBA จุฬา
โอเคนะคะ แล้วก็ถ้าสงสัยเพิ่มเติมอยากคุยตัวต่อตัวพี่อิ๋วอยากไลน์
ได้เลยไลน์มาเลยละคร
หา
BBA จุฬา
ละคร BBA จุฬาเหมือนกัน โอเคชื่อนี้จำให้ขึ้นใจนะคะ
เออง่ายไม่ยากเลย
ละคร BBA จุฬาสะกดยังไงสะกดยังไง
LAKORNBBACHULA
ถูกต้องเลยค่ะละคร BBA จุฬาตรงตัวเลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่อิ๋วมากเลยมาให้ทางข้อมูลที่เกี่ยวกับละคร
ละคร BBA จุฬา
BBA จุฬา
ได้เลยได้คุ้มมากๆแบบฝากติดตามด้วยนะอย่าลืมซื้อตั๋วเดี๋ยวจะหมดแล้วใกล้
ใช่นะคะ โอเค แล้วสุดท้ายเราจะดูด้วยกัน
ใช่เรามันจะทุกคนจะมาได้มาเจอพวก่เราด้วยในงาน
เพราะว่า ใช ใช่เราจะไปดูด้วยกันโอเคแล้วก็หวังว่าจะเจอทุกคนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Next Station โปรดระวังช่องว่างระหว่างอดีตและปัจจุบัน